ความน่ากลัวของการไม่รู้จักตัวตนของตัวเอง โดย JTM ความน่ากลัวของการไม่รู้จักตัวตนของตัวเอง คือการที่เราพยายามจะเลียนแบบและอยากจะเป็นอย่างคนอื่นไปเรื่อยๆไม่รู้จบ โดยเราเองจะรู้ตัวหรือไม่ก็ตาม การเลียนแบบนั้นได้สร้างความคิดเปรียบเทียบขึ้นในชีวิตและส่งผลให้เกิดความรู้สึกด้อยคุณค่าตามมา ฉันไม่เคยดำดิ่งลงไปในห้วงความคิดของตัวเองว่า จริงๆแล้ว ฉันชอบหรือรู้สึกดีจริงๆกับเรื่องอะไร ฉันเอาแต่วิ่งตามเทรนด์หรือสิ่งที่คนอื่นๆบอกว่าดี เมื่อมีคนบอกว่าอันนี้ดีนะ ฉันก็มักจะเอออตามเขาไป โดยที่ไม่เคยได้ถามตัวเองจริงๆว่า ฉันต้องการมันจริงๆหรือไม่ เมื่อถูกถามลึกลงไปว่า ทำไมถึงชอบสิ่งนั้น ทำไมถึงชอบสิ่งนี้ ฉันเองกลับตอบไม่ได้ หรือบางครั้งก็ไม่กล้ายอมรับในสิ่งที่ตัวเองชอบ เพียงเพราะว่าความชอบของฉันมันสวนทางกับความชอบของคนอื่น แต่สิ่งที่ฉันกลัวที่สุดจริงๆ คือการไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับพวกเขาหรือสังคมนี้ เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้น ปกติแล้ว ฉันเป็นคนชอบดื่มกาแฟ ซึ่งกาแฟที่ชอบดื่มก็แค่กาแฟดำที่แสนจะธรรมดา แต่เมื่อวันหนึ่งมีคนมาบอกว่า กาแฟดริปร้านนี้รสชาติดีนะ เมื่อฉันลองชิมดูก็พบว่าใช่ มันก็ดีกว่ากาแฟดำธรรมดาที่ฉันดื่มประจำจริงๆนั่นแหละ แต่สำหรับฉัน ฉันต้องการแค่กาแฟอะไรก็ได้ ขอแค่มันเป็นกาแฟก็พอ ที่แน่ใจในเรื่องนี้ เพราะฉันเองก็ไม่เคยศึกษาว่า กาแฟดริปนั้นแตกต่างจากกาแฟปกติอย่างไร ฉันไม่ได้สนใจรายละเอียดเหล่านั้นเลยสักนิด บางทีฉันเลือกดื่มกาแฟดริปเพียงเพื่อให้ดูมีสไตล์มากขึ้น หรือแค่ต้องการเป็นที่ยอมรับในกระแสนั้นๆ แต่มันไม่ใช่ตัวตนจริงๆของฉัน เพราะความจริงก็คือความจริง ความชอบของฉันก็แค่กาแฟดำธรรมดาธรรมดาเท่านั้นเอง ฉันดันเอาความคิดไปเองว่าความธรรมดามันไม่เพียงพอที่คนจะยอมรับ ต้องมีสไตล์ ต้องเท่ๆ ถึงจะเป็นที่ยอมรับในสังคมไทย ยิ่งค้นลึกเข้าไป ฉันพบว่าตัวเองโหยหาและต้องการการยอมรับมาก และการโหยหานั้นมันมากพอที่จะทำให้ฉันทำตัวประหลาดๆผิดธรรมชาติ พยายามที่จะเลียนแบบอะไรก็ตามที่ฉันไม่ได้รู้สึกดีกับมันจริงๆ ฉันต้องใส่เสื้อผ้าสวยๆสำหรับถ่ายรูปเพื่อต้องการให้คนยอมรับ ทานอาหารร้านนั้นเพื่อให้ดูเป็นคนมีรสนิยมที่ดี เที่ยวที่ดีๆ แพงๆ เพื่อให้คนอื่นมองว่าชีวิตฉันสุขสบายดี และอื่นๆอีกมากมาย เพื่อให้เป็นที่ยอมรับว่าฉันได้กลายเป็นคนชอบโอ้อวดโดยไม่รู้ตัว ฉันอวดว่าฉันรู้จักร้านดังร้านนั้นร้านนี้ อวดของที่ฉันซื้อมาใหม่ ฉันอวดทริปไปเที่ยวต่างประเทศ ที่ฉันใช้เงินเดือนเกือบทั้งเดือนหมดไปแค่ไม่กี่วัน เพื่อแลกกับไลค์ไม่กี่สิบไลค์ในโลกโซเชียล เมื่อต้องการการยอมรับที่มากขึ้น ฉันยอมที่จะไม่เป็นตัวของตัวเองเพื่อให้ได้มันมา ฉันเลือกที่จะซ่อนตัวตนจริงๆของฉันเอาไว้ ให้ห่างไกลจากผู้คนรอบข้าง ฉันไม่กล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริงและตัวตนของฉันเอง วันหนึ่งที่ชีวิตของฉันไม่เหลืออะไรที่จะเอาไปอวดได้ การเปรียบเทียบทำให้ฉันรู้สึกแย่ รู้สึกด้อยคุณค่า และเอาแต่คิดว่าชีวิตฉันมันไม่มีอะไรดีเลย คงไม่มีใครยอมรับตัวตนจริงๆของฉันแน่ๆ จากนั้นฉันเองก็ค่อยๆปลีกตัวออกจากผู้คน ออกจากสังคมที่ฉันเคยอยู่ เพื่อมาอยู่ลำพังเพียงคนเดียว เมื่อความรู้สึกที่ว่าฉันไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งกับสังคมนี้ ความคิดอยากหายตัวไปจึงเกิดขึ้น ฉันเริ่มไม่อยากออกไปใช้ชีวิต ไม่อยากเจอใคร ไม่มีความสุข และท้ายที่สุด ฉันไม่อยากจะมีชีวิตอยู่บนโลกนี้อีกต่อไป ไม่เชื่อก็ต้องเชื่อว่าเรื่องนี้มันถูกสร้างขึ้นมาจากความกลัวไม่เป็นที่ยอมรับเล็กๆน้อยๆเท่านั้น แต่มันกลับส่งผลกระทบกับชีวิตของฉันในวงกว้าง และกระจายออกไปแทบจะทุกด้านของชีวิต ฉันโหยหาการยอมรับ ถึงแม้ว่าจิตสำนึกของฉันรับรู้อยู่แล้วว่า นี่ไม่ใช่สิ่งที่ฉันควรจะเรียกร้องมันจากใคร แต่เอาแต่วิ่งตามกระแส ตามสิ่งที่โลกบอกว่าดี จนลืมมองว่าตัวของฉันเองชอบหรือต้องการอะไร และอะไรกันแน่ที่ฉันเห็นว่าดี อะไรกันแน่ที่ตัวตนของฉันชอบจริงๆ ที่สำคัญยิ่งไปกว่านั้น ฉันมองข้ามเรื่องสำคัญสำหรับชีวิตของฉันไป ฉันลืมไปว่าความจริงแล้วพระเจ้ายอมรับฉันตั้งแต่วันแรกที่พระองค์สร้างฉันขึ้นมาแล้ว เมื่อพระเจ้าสร้างฉัน พระองค์ทรงเห็นว่าดี เช่นเดียวกับตอนที่พระเจ้าสร้างโลกใบนี้ขึ้นมา ฉันพยายามที่จะเติมเต็มความไม่สมบูรณ์ของชีวิตด้วยตัวฉันเอง แต่ยิ่งฉันพยายามจะเติมเต็มช่องว่างนั้นมากเท่าไหร่ ฉันกลับมองเห็นแต่รอยร้าวที่มากขึ้นกว่าเดิม และแน่นอนว่าฉันไม่สามารถเติมเต็มรอยร้าวนั้นได้ ฉันเอาแต่โหยหาการยอมรับจากคนอื่นมาก จนลดคุณค่าของตัวเอง ฉันลืมไปเลยว่า พระเจ้าที่สร้างฉันขึ้นมานั้น พระองค์ทรงสมบูรณ์แบบมากขนาดไหน พระเจ้าที่ออกแบบตัวฉันคือ พระเจ้าองค์เดียวกันที่ออกแบบจักรวาลและโลกใบนี้ ฉันทุ่มเทและพยายามเพื่อให้โลกยอมรับฉัน จนมองข้ามความยิ่งใหญ่ของพระเจ้า พระเจ้าที่รู้อยู่แล้วว่าฉันชอบอะไร และตัวตนจริงๆของฉันเป็นแบบไหน พระเจ้าที่ยอมรับฉัน โดยที่ฉันไม่ต้องพยายามอะไรเลยสักนิด พระเจ้าที่กำลังรอให้ฉันมีความสุขกับชีวิตที่พระเจ้าทรงมอบให้ฉัน นี่คือสิ่งที่ฉันควรจะโหยหาจริงๆ ไม่ใช่หรอ วันนี้ฉันกล้าที่จะเป็นตัวเองมากขึ้น กล้าที่จะบอกคนอื่นถึงความชอบที่แสนจะธรรมดาของฉัน สุดท้ายแล้ว กาแฟถูกหรือแพง ก็ไม่ได้มีผลกับความสุขของฉัน เพราะสิ่งเหล่านั้นไม่ได้กำหนดคุณค่าในชีวิตของฉันอีกต่อไป เพราะคุณค่าและการยอมรับนั้น ฉันรู้ว่าฉันได้รับจากพระเจ้าเท่านั้นก็เพียงพอแล้ว